ครับวันนี้ เข้ามาดูสวนทุเรียน บ่ายสามโมง สิบนาทีนะครับ เรามาดูต้นทุเรียนนะครับ โหต้นไม่เหี่ยวนะครับไม่หลับ แข็งแรงดีมากเลย นะครับ ดูแต่ละต้นเนี่ย ใบนี่ชูเลยนะครับ ไม่เหี่ยวไม่หลับเลยนะครับ แสดงว่าต้นนี่ โอเคเลยนะครับใช้ได้เลยครับ เป็นทุกต้นนะครับไม่เหี่ยวนะครับไม่หลับครับไม่หลับ เออบ่ายสามโมง ปกตินี่ ผมว่า หลับกันหมดแล้วป่านนี้นะครับบ่ายสามโมงบ่ายสี่โมง แต่วันนี้ทุเรียนเรา โอเคเลยนะครับ ใบนี้ชูตั้งเลยนะครับ สุดยอดจริงๆเลย ใบนี้ก็ใบใหญ่นะครับ ให้ดูความแข็งแรงนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ให้ดูว่า ลำต้นใบ ไม่เหี่ยวโอ้ยเนี่ย ก้านแดง สวยงามดีทีเดียว นะครับ เนี่ย ไม่มีเหี่ยวครับไม่มีหลับครับ สุดยอดจริงๆเลย ไม่มีเหี่ยวไม่มีหลับ โอ้ แข็งแรงทุกต้น ใบชูทุกต้นนะครับ ใบตั้งเลย ทุกต้น ครับ โอเคเลยนะครับวันนี้ เห็นแล้วก็มีกำลังใจนะครับชื่นใจ ต้นทุเรียน แข็งแรงทุกต้นนะครับ โอเคครับ